เสียงเฮดังกึกก้องทั่วประเทศอีกครั้ง เมื่อชื่อของทีมชาติไทย ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งเอเชียหลังจากเหตุการณ์สุดตะลึงที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเกิดขึ้นในตารางคะแนนล่าสุดของทวีป เหมือนทุกอย่างถูกเขียนขึ้นโดยโชคชะตา ฟ้าลิขิตให้ขุนพลช้างศึกกลับมาผงาดอีกครั้งในแบบที่ทำให้คนทั้งประเทศขนลุก ความภูมิใจที่หายไปนานเหมือนได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ทุกช่องข่าวทุกแพลตฟอร์มโซเชียลต่างพูดถึงทีมชาติไทยในค่ำคืนเดียวกัน เสียงของแฟนบอลไทยดังสนั่นโลกออนไลน์ เรากลับมาแล้ว กลายเป็นประโยคที่ถูกแชร์อย่างต่อเนื่องไม่หยุด หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทั้งการเปลี่ยนโค้ชผลงานที่ไม่สม่ำเสมอและแรงกดดันจากแฟนบอลที่รอคอยความสำเร็จมานาน การกลับมาของทีมชาติไทยในรอบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะในสนามเท่านั้น แต่คือการประกาศศักดาให้ทั้งเอเชียได้เห็นว่า ทีมนี้ยังคงมีจิตวิญญาณนักสู้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งกว่าคือ ตารางคะแนนล่าสุดที่กลับตาลปัตรแบบที่ไม่มีใครเชื่อสายตา ทีมที่เคยอยู่อันดับล่างกลับพุ่งทะยานขึ้นเหนือหลายชาติใหญ่ในภูมิภาค จนแม้แต่สื่อจากญี่ปุ่นเกาหลีและตะวันออกกลางยังต้องยกนิ้วให้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากแมตช์สำคัญที่หลายคนมองว่าไทยแทบไม่มีโอกาสชนะ ทีมชาติไทยต้องบุกไปเยือนสนามของคู่แข่งระดับแนวหน้าในเอเชีย แรงกดดันมหาศาลสายตาทั้งประเทศจับจ้องและเสียงวิจารณ์ต่างๆถูกโยนเข้ามาไม่หยุดว่าทีมชุดนี้จะไปได้แค่ไหน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นนักเตะไทยลงเล่นด้วยหัวใจที่ร้อนแรงเหมือนเปลวไฟ ทุกจังหวะการเล่นเต็มไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น การไล่บอลอย่างไม่ย่อท้อการต่อบอลสั้นที่แม่นยำและการเล่นเป็นทีมอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อประตูแรกของไทยเกิดขึ้นเสียงเฮในสนามดังขึ้นราวกับฟ้าผ่า ความมั่นใจกลับคืนมาทันทีทุกคนเริ่มเชื่อว่าปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆจากที่ไม่มีใครคาดหวังกลับกลายเป็นเกมที่แฟนบอลทั่วโลกต้องพูดถึง ทีมชาติไทยไม่เพียงแต่เล่นดีแต่เล่นด้วยหัวใจแห่งนักสู้พวกเขาไม่กลัวชื่อชั้นไม่กลัวเสียงเชียร์เจ้าบ้านทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความศรัทธาในธงไตรรงค์ เมื่อจบเกมเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมชัยชนะอันยิ่งใหญ่ สามถึงหนึ่ง เหนือทีมที่ถูกยกให้เหนือกว่าหลายเท่า พาพนักเตะไทยยืนกอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจคือสิ่งที่ตราตรึงใจคนทั้งชาติ แต่ที่น่าตกใจกว่าผลการแข่งขันคือ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตารางคะแนนเอเชีย ชัยชนะนัดนั้นทำให้ทีมชาติไทยขยับอันดับขึ้นไปอย่างก้าวกระโดดจากทีมที่เคยอยู่นอก ยี่สิบ อันดับแรกของเอเชียกลายเป็นทีมที่ทะยานเข้าสู่ท็อป สิบห้า แบบเหลือเชื่อ เว็บไซต์ฟุตบอลระดับโลกพากันรายงานว่า Thailand Shock Asia และ Unbelievable Turnaround by Thailand National Team ข่าวนี้กลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งบนโซเชียลมีเดียในหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนที่แฟนบอลประเทศเพื่อนบ้านต่างออกมาแสดงความยินดี บางคนถึงขั้นยอมรับว่า ไทยคือทีมที่กำลังกลับมาจริงๆ เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่แค่สกอร์หรือแต้ม แต่คือการเล่นที่เต็มไปด้วยความกล้า ความเชื่อและความเป็นทีมอย่างแท้จริง แรงผลักดันสำคัญของทีมชาติไทยในตอนนี้คือความร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในทีม ไม่ว่าจะเป็นนักเตะรุ่นเก่าที่คอยถ่ายทอดประสบการณ์ หรือดาวรุ่งหน้าใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความกระหายชัยชนะ การผสมผสานของสองรุ่นกลายเป็นพลังที่มหาศาล ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามาได้ปลุกจิตวิญญาณนักสู้ให้กลับคืนสู่ร่างของนักเตะทุกคน เขาบอกว่าเราอาจไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เราจะเป็นทีมที่ไม่มีใครกล้าดูถูกอีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนเป็นไฟที่จุดให้ทุกคนในทีมมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้ง ตารางคะแนนล่าสุดที่ถูกประกาศหลังแมตช์นั้นสร้างความตะลึงไปทั่วเอเชีย ทีมชาติไทยพุ่งขึ้นเหนือกว่าชาติใหญ่อย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ บาเรนและแม้แต่จีนซึ่งทำให้แฟนบอลไทยไม่อยากเชื่อสายตา มีการแชร์ภาพตารางคะแนนไปทั่วโลกออนไลน์พร้อมข้อความว่า กลับตาลปัตรแล้วจริงๆ หลายคนถึงกับบอกว่า นี่คือการคืนชีพของฟุตบอลไทย ความภาคภูมิใจที่เคยหายไปในอดีตกลับมาสู่หัวใจคนไทยอีกครั้ง แม้หลายคนจะมองว่านี่อาจเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆของความสำเร็จแต่สำหรับแฟนบอลไทยมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่จุดที่ทำให้พวกเขาเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หลังจากรอคอยมานานนับปี ความเชื่อความหวังและพลังขององค์การสนับสนุนจากคนทั้งชาติได้หลอมรวมเป็นพลังเดียวกันที่ผลักดันทีมนี้ไปข้างหน้า ในห้องแต่งตัวหลังเกมนักเตะหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ชนาธิปก้มลงจูบตราช้างศึกบนหน้าอกเสื้อ พร้อมกล่าวว่า เราทำเพื่อคนไทยทุกคน คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลังมหาศาลที่สะท้อนถึงหัวใจของนักสู้จริงๆ ภาพเหล่านั้นกลายเป็นไวรัลในทันที โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยเฮเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขนลุกทั้งประเทศและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลับตาลปัตร สื่อญี่ปุ่นถึงกับลงบทความวิเคราะห์ว่า ทีมชาติไทยคือ ทีมที่พัฒนาเร็วที่สุดในเอเชีย โดยเฉพาะในแง่ของระบบการเล่นและความเข้าใจเกม ทีมเวิร์กที่เคยเป็นจุดอ่อนในอดีตกลับกลายเป็นจุดแข็งในตอนนี้ การเคลื่อนที่ประสานงานกันอย่างต่อเนื่องทั้งเกมรุกและรับทำให้คู่แข่งไม่สามารถจับทางได้ง่ายๆ การต่อบอลสั้นตามสไตล์ที่แฟนบอลไทยคุ้นเคยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลต่างประเทศทึ่งที่สุดคือ สปิริตของทีม ไม่มีใครยอมแพ้ ไม่มีใครลดละทุกคนต่อสู้เพื่อชาติอย่างแท้จริง แม้จะเจ็บล้าเหนื่อยล้าหรือโดนบีบในสนามแต่ไม่มีใครหยุดการวิ่งไม่มีใครยอมให้ลูกบอลผ่านโดยง่าย นี่คือสิ่งที่สร้างความประทับใจให้แฟนบอลทั่วทั้งเอเชีย ความสำเร็จนี้ยังส่งผลต่อการจัดอันดับฟีฟ่าที่กำลังจะประกาศในเดือนถัดไป ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมชาติไทยจะขยับขึ้นอีกหลายอันดับ และมีโอกาสทะลุเข้าสู่ท็อป เก้าสิบ ของโลกได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ถ้าแนวโน้มยังคงเป็นเช่นนี้ นั่นหมายความว่าไทยจะกลายเป็นหนึ่งในชาติที่เติบโตเร็วที่สุดในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แฟนบอลต่างประเทศโดยเฉพาะจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ต่างแสดงความชื่นชมในคอมเมนต์มากมาย เช่น พวกเขาเล่นด้วยหัวใจมากกว่าชื่อเสียง หรือทีมไทยตอนนี้น่ากลัวจริงๆ รวมถึงแฟนบอลเวียดนามบางส่วนยังออกมายอมรับว่า เราต้องยอมรับว่าไทยกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ซึ่งเป็นคำพูดที่สะท้อนความจริงในสนามอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพียงความสำเร็จของนักเตะในสนามเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงกระเพื่อมที่ส่งต่อไปถึงเยาวชนทั่วประเทศ เด็กๆหลายคนเริ่มกลับมามีแรงบันดาลใจ อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยอยากสวมเสื้อช้างศึกลงสนามเพื่อประเทศชาติ ความฝันที่เคยเลือนหายกลับมาชัดเจนอีกครั้ง โรงเรียนและอะคาเดมี่ฟุตบอลต่างๆเริ่มเต็มไปด้วยเด็กที่อยากฝึกซ้อมอย่างจริงจัง เสียงเชียร์ สู้ๆทีมชาติไทย ดังก้องทั่วทุกมุมเมือง แม้หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่สิ่งที่ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นคือ จิตวิญญาณที่ไม่เคยตาย พวกเขาแสดงให้โลกรู้ว่าไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงระดับโลกถึงจะสร้างความภูมิใจให้ชาติได้ ขอเพียงหัวใจไม่ยอมแพ้และร่วมแรงร่วมใจกันทุกสิ่งย่อมเป็นไปได้นี่คือช่วงเวลาที่คนไทยทั้งชาติรู้สึกเหมือนได้ลุกขึ้นยืนอีกครั้งพร้อมรอยยิ้ม คืนนี้ประเทศไทยสว่างไสวด้วยความสุขเสียงประทัดเสียงเชียร์และเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วทุกพื้นที่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของความพยายาม ความมุ่งมั่น และความเชื่อที่ไม่มีวันสลายเมื่อมองตารางคะแนนอีกครั้งแฟนบอลทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราทำได้จริงๆ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ทีมชาติไทยกำลังเดินหน้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยแรงศรัทธาของคนทั้งชาติที่ส่งพลังให้พวกเขาในทุกลมหายใจ ความตะลึงในวันนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต และไม่แน่ว่าในไม่ช้าเราอาจได้เห็น ทีมชาติไทยกลับขึ้นไปอยู่ในระดับที่ทั้งเอเชียต้องเกรงใจอีกครั้ง ขนลุกทั้งประเทศเสียงหัวใจของแฟนบอลไทยดังเป็นหนึ่งเดียว นี่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลแต่มันคือ ความหวังของชาติ และตารางคะแนนที่กลับตาลปัตรในวันนี้ จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า คือวันที่ทีมชาติไทยกลับมามีชีวิตอีกครั้ง